คุณคำนวณพันจันดีไหมคะ ค่ะ วันนี้ลุงได้โอกาสดีๆมาพูด หัวข้อก็จะมาเรียนชีวิตให้ฟังนะคะ ว่าการที่ ก่อนที่จะเข้ามาสู่ธุรกิจในไลฟ์ชีวิตของลุงเป็นอย่างไรค่ะ ครอบครัวของลุงนะคะ พ่อกับแม่มีลูกทั้งหมดเจ็ดคน
โอ้โห
ค่ะ ลูกดก
คนโต
ลูกเองเป็นคนที่สามค่ะ เป็นคนที่สาม พ่อกับแม่เนี่ยจะเลี้ยงลูกแบบสู้ชีวิตค่ะ ก็ แม่เนี่ยมีอ่ามีอาชีพส่งน้ำแข็งเป็นเอเย่นค่ะ เป็นเอเย่นส่งน้ำแข็ง ลูก คนที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ตีสี่สี่คนต้องตื่นขึ้นมา อ่าใครมีหน้าที่อะไร เลื่อยน้ำแข็งล้างน้ำแข็งบดน้ำแข็งแต่ตัวลุงเองมีหน้าที่ที่จะถีบจักรยานไปส่งน้ำแข็งในตลาด
นี่
ค่ะ มันมี เรื่องเล่าอยู่เรื่องหนึ่งค่ะ เรื่องที่แม่ของลุงเนี่ยจริงๆเรื่องนี้ลุงไม่เคยพูดให้ใครฟังเลยนะแม้กระทั่งแม่พ่อแล้วก็พี่น้องแล้วก็ลูกแล้วก็สามีไม่เคยเล่าวันนี้จะเอามาเล่าให้ฟังค่ะอ่าแม่ของลุงเนี่ยมีลูกทั้งหมดเจ็ดคน อ่างานงานงานของแม่น่ะเยอะอยู่แล้วก็ไม่สามารถที่จะซักเสื้อผ้าให้ลูกได้ก็ต้องเอาไปจ้างเขาซักพอดีวันนั้นนะคะฝนมันตก ฝนมันตก จะต้องไปส่งน้ำแข็งค่ะไม่มีกางเกงนุ่งทำไงแล้วเราต้องถีบจักรยานค่ะทำไงค่ะก็ไปคว้าผ้าถุงพี่สาวมานุ่งก่อนเลยค่ะ ถามว่านุ่งผ้าถุงเป็นไหม ไม่เป็นค่ะก็จับได้ก็เหน็บเหน็บค่ะเหน็บไว้อ่ะมันก็อยู่แล้วอยู่แล้วทีนี้เราก็จะต้องอ่าไปส่งของในตลาดใช่ไหมคะก็ล้างน้ำแข็งขึ้นท้ายรถค่ะขึ้นท้ายรถมัดยางอย่างดีปกติเรานุ่งกางเกงใช่ไหมคะเวลาจะถีบจักรยานนะลุงก็จะต้องตวัดขาไปข้างหลังค่ะ อ่าแล้วก็ขึ้นอานแล้วก็ถีบจักรยานแต่นุ่งผ้าถุงมันตวัดไม่ได้ค่ะติด ตวัดแล้วติดลุงก็เลยต้องตวัดมาข้างหน้าค่ะก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะตวัดมาข้างหน้า <laughs> ลุงสุทินนั่งยิ้มลุงสุทินลุ้นแล้วค่ะ ก็ ลุงก็ถีบถีบไปปกตินะคะถีบไปปกติก็ไปถึงตลาดตลาดนี่ก็คนจะเยอะมากนะคะเยอะ จอแจ มันจะต้องเบรกนะคะแล้วก็ถึงที่ที่เราจะต้องเอาน้ำแข็งเนี่ยไปส่งให้เขาเราก็จะต้องเบรกรถค่ะจังหวะนั้นน่ะผ้าถุงมันหลุด <laughs> ลุงสุทินค่ะผ้าถุงมันหลุด
ว้าว
จะทำยังไงอ่ะ
โอ้
ค่ะก็อีกมือนึงละละจากแฮนด์รถก็มาจับผ้าถุงไว้กำไว้ค่ะ ก็คิดในใจว่าถ้าเราห่วงผ้าถุงรถล้มน้ำแข็งแตกแน่เลยลูกค้าเราต้องไม่ได้
แปะ
หรือเราจะปล่อยผ้าถุงไปดีแล้วก็ปล่อยให้น้ำแข็งแตกให้รถล้มเอายังไงดีพี่ว่าหนูจะควรจะทำยังไงกันดีลุงว่าลุงสุทินว่าหนูจะทำยังไงดีคะ ใช่ ใช่ ใช่ใช่เพราะว่าหนูเป็นคนอ่า
มันคือหน้าที่
เป็นคนรับผิดชอบมาตั้งแต่เด็กๆเพราะว่าแม่ฝึกมาค่ะรับผิดชอบ ก็จอดรถ ปล่อยผ้าถุงหลุด ค่ะ
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
สิบสองเพิ่งตุมๆค่ะ
อ๋อ ยังไม่มีนมไม่เป็นไรปล่อยไปเลย
เพิ่งตุมๆใช่ค่ะไม่เป็นไรก็พอจอดรถเสร็จก็นุ่งผ้าถุงค่ะแล้วก็เอาน้ำแข็งไปส่งเป้าหมายถามว่า
โอ้ยยังไม่มีอะไรปล่อยไปเลย
สายตาคนทั้งตลาดมองมาที่ลุงคนเดียวเลยค่ะ ก็ด้วยความที่น่ารักน่าเอ็นดูของเราเป็นพื้นฐานแล้วก็สนิทสนิทสนมกับแม่ค้าในตลาดอยู่แล้ว ก็เขาก็หัวเราะขำกันก็ถามว่าอายไหมนิดๆค่ะแต่ก็พอเราออกมาจากตรงนั้นแล้วก็แล้วกันไปค่ะก็มาบ้านจะมาเล่าให้พ่อให้แม่ฟังให้พี่น้องฟังไม่เอาเดี๋ยวเขาขำค่ะก็เลยไม่ได้เล่า โรงงานน้ำแข็งนะคะโรงงานน้ำแข็งมาขายแข่ง ขายแข่งอ่า แม่ของลูกเนี่ยค่ะจะไปรับน้ำแข็งมาจากโรงงาน ในราคาซองละสามสิบสอง สามสิบแปดบาทสามสิบแปดบาทค่ะ แล้วก็มาขาย ซองหนึ่งมันจะมีสามลูกนะคะมีสามลูกก็จะมาขายลูกละยี่สิบยี่สิบยี่สิบก็เป็นอ่าเป็นอาชีพที่สร้างฐานะขึ้นมาได้ค่ะทีนี้มันมีคู่แข่งมาค่ะมีคู่แข่งมาขายในราคาซองละยี่สิบสี่บาท ยี่สิบสี่บาทถ้าแม่ขายเท่าเขาแม่ก็ขาดทุนซองละแปดบาท ถามว่าแม่ต้องทำยังไงค่ะแม่ก็ต้องขายเท่าเขาค่ะ ขายเท่าเขาเพราะว่า เพื่อรักษารักษาลูกค้าไว้ไม่อยากเสียลูกค้าก็ยอมขาดทุน จากนั้นก็ทำมาเรื่อยมาเรื่อยเงินที่แม่เก็บไว้มันก็ร่อยหลอร่อยหลอนะคะร่อยหลอลงไปจังหวะที่ว่าลุงเนี่ยช่วงชีวิตของลุงเนี่ยจบมศสามพอดีค่ะจบมศสาม ลุงก็มีความฝันนะคะมีความฝันอยากจะเป็นนางพยาบาลค่ะ อยากมากอยากเป็นนางพยาบาล พ่อก็พ่อก็พาไปสานฝันค่ะแต่พาไปแวะร้านเสริมสวยก่อนค่ะ ค่ะแวะไปร้านเสริมสวยอ่าเป็นของอาค่ะเป็นของอาด้วยความวัยของเรามันน่ารักค่ะมันน่ารักมันสวยอาก็เลยขอจากพ่อ ขอจากพ่อพ่อก็บอกว่าแล้วแต่หลานถ้าหลานมันโอเคหลานมันอยากเรียนก็เรียนหลานไม่อยากเรียนก็ต้องตามใจหลานค่ะ อืมในใจของลูกอ่ะอาชีพเสริมสวยมันก็อยู่ในใจอยู่แล้วนะคะอยู่ในใจอีกอาชีพหนึ่งค่ะแล้วก็มาคิดว่าพ่อกับแม่เราอ่ะกำลังเจอวิกฤตขาดทุน ถ้าเราเรียนตัดสินใจเรียนพยาบาลเนี่ยพ่อกับแม่ก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายค่ารถค่าอะไรอีกหลายๆเรื่องแล้วด้วยที่ว่า ครอบครัวของลูกมีพี่น้องเจ็ดคนมันก็ มันก็เป็นอะไรที่ลำบากสำหรับพ่อสำหรับแม่ค่ะลูกผู้ชายคนที่สองผู้ชายสามสี่ผู้หญิงค่ะ ลูกก็ใช้อาชีพนี้แหละค่ะอาชีพเสริมสวยของลูกเนี่ยค่ะเลี้ยงลูกมา ค่ะก็ ถามว่าอาชีพเสริมสวยเนี่ยดีไหมดีค่ะได้เงินได้และอีกอย่างหนึ่งเราอะสามารถที่จะดูแลครอบครัวทำงานบ้านเวลาเราไม่มีลูกค้าเราก็ไปทำงานบ้านหุงข้าวซักผ้า ทำอยู่คนเดียววนอยู่ในบ้านธุรกิจของเราคนเดียวค่ะก็ทำ ถามว่า กินข้าวได้เป็นเวลาไหมไม่ได้ค่ะเราเรานั่งกินข้าวอยู่เนี่ยลูกค้าเดินเข้ามาพี่รุ่งหนูทำผมหนูรีบละค่ะละ ด้วยการที่ว่าเราเป็นคนอ่าเอาใจลูกค้า take care ลูกค้าตลอดเวลาจนไม่มีเวลาเป็นตัวของตัวเอง อ่าตีหนึ่งเดี๋ยวพี่จะมาทำผมนะพี่จะไปรับปริญญาอ่าตีสี่เดี๋ยวพี่มาทำผมนะพี่จะไปอ่าพี่ จะไปบวชนาค ก็คือเวลาเป็นส่วนตัวหรือเวลาที่จะทำงานเป็นเวลาคือมันไม่มีค่ะตามใจลูกค้าตลอดเวลาค่ะก็ทำวนอย่างเงี้ยทำไปทำมาวนไปวนมา จน จนอายุสี่สิบห้าปี ค่ะ เริ่มปวดตามเนื้อตามตัว ค่ะ ปวดหมดปวดปวดหมดน่ะปวดหมดทุกตัวเนี่ยในตัวเราเนี่ยไม่มีอะไรเหลือที่จะไม่เจ็บไม่ปวดค่ะ คือเริ่มไม่อยากทำงานเริ่มไม่มีแรงก็ไปหาหมอไปหาหมอนะคะอ่าหมอก็บอกว่า อาการแบบนี้นะเป็นวัยทอง ค่ะหมอสรุปว่าเราเป็นวัยทองแล้วก็ให้ยาเรามากินก็ก็กินค่ะกิน ปกติ ผู้หญิงเราเวลามีรอบเดือนเนี่ยเดือนหนึ่งก็หนเดียวสามวันอย่างเก่งห้าวันอย่างเก่งใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้ลูกไม่ใช่ค่ะอายุสี่สิบห้าปีนี้ลูกไม่ใช่ เดือนหนึ่งเขาเว้นให้ลูกแค่ห้าวันเองค่ะ ที่ให้ลูกไม่มีอะไรไหลออกมาเลยค่ะนอกนั้นทุกวัน ค่ะ ทุกวันแล้วก็ทำงานไม่ได้ก็เวลาเรานอนเนี่ยนะคะนอนนอนก็พอขยับตัวเคยเปิดน้ำก๊อกไหมคะ อ่า นั่นแหละมันจะจ๊อกออกมาอย่างนั้นเลยค่ะ <laughs> มันออกมาอย่างนั้นเลยค่ะ มันมันคือรุ่งเคยได้ยินคนพูดนะคะว่า รอบเดือนฉันไหลออกมาเป็นปี๊บ เราก็ไม่เชื่อนะคะทีนี้มาโดนกับตัวเองค่ะขยับตัวไม่ได้ มันมันมันจ๊อกออกมาคือนอนนอนเนี่ยเราปิดตัวไปนิดนึงมันก็เอาแล้ว แฉะไปหมดเปียกไปหมดค่ะถามว่าลูกทำงานได้ไหม ทำงานได้ไหมทำได้ค่ะ ก็ เราก็ใช้ผ้าอนามัยนะคะใช้ผ้าอนามัยทีหนึ่งสามผืน สามผืนก็ยืนทำงานไปถามว่า ไหนว่าไม่สบายทำไมไปยืนทำงาน ก็ต้องทำค่ะเพราะลูกกำลังเรียน เรียนมอ่าเรียนมัธยเอ่อเรียนมหาลัย เรียนมัธยมแล้วก็เรียนประถม มันเจ็บค่ะมันปวด ยืนยืนเลยค่ะถ้าเป็นผู้หญิงด้วยกันจะรู้นะคะว่า เวลาเป็นอย่างเงี้ยมันอยากมันจะหลุดลงมานะคะมันจะหลุดออกมาอยากอยากจะหลุดออกมา ลุงก็เชื่อไหมคะว่าทำผมแต่ละหัวเนี่ยอย่างไวเลยก็ครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงแล้วคิดดูความเจ็บปวดในตัวเราเนี่ยเราต้องอดทนครึ่งชั่วโมงแล้วมันไม่ใช่แค่ครึ่งชั่วโมงนะคะสระเสร็จต้องมาไดต้องมาหนีบมายืดมาดัด โห บอกตรงๆเลยค่ะว่ามันทรมานแต่แต่แต่ตรงลุงก็ก็ต้องทำค่ะต้องทำอ่ามันจะมีค่าใช้จ่ายในครอบครัว ค่าเช่าบ้านแล้วก็ต้องให้ลูก ค่าเทอม ก็หลายๆเรื่องหลายๆอย่างก็ต้องอดทนทำค่ะลุงก็ทรมานตัวเองมาอย่างเงี้ยแต่สังขารสังขารของลุงเนี่ยมันทำไม่ได้ ค่ะ เวลาเวลาพักผ่อนอย่างที่บอกค่ะคือไม่มี ถามว่าปีหนึ่งลุงเคยไปหาแม่กี่ครั้ง
ไกลกันไหม
ไม่ไกลค่ะแค่กรุงเทพแต่ลุงไม่สามารถไปหาแม่ได้ หนึ่งลุงต้องห่วงลูกค้าสองถ้าลุงหยุดทำผมวันต่อวันเนี่ยลูกสี่คนจะกินอะไร ใช่ไหมคะแล้วก็ค่าใช้จ่ายอะไรต่ออะไรลุงก็ อืม ลุงก็รักค่ะรักอาชีพนี้แต่ลุงต้องตัดสินใจค่ะตัดสินใจ ตัดสินใจหยุดทำเพราะว่าร่างกายลุงไม่ไหวจริงๆค่ะลุงก็หันมาอาชีพจำหน่ายพันไม้ค่ะซึ่งลุงมองว่า ลุงสามารถที่ว่าทำไปพักผ่อนไปได้ ค่ะ คือการทำผมเนี่ยถ้าเราอยู่เราทำอยู่เนี่ยเราจะอยู่ใช้เวลาอยู่กับลูกค้าเป็นชั่วโมงใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเรามาทำต้นไม้เนี่ยเราเมื่อยเราเหนื่อยเราสามารถพักได้ค่ะ ก็ ทำอย่างนี้ถามว่าขายต้นไม้เนี่ยลูกมีรายได้พอเลี้ยงครอบครัวไหมพอค่ะ พอพอดีวันหนึ่งอะค่ะพี่คำนวณเนี่ยค่ะเขาก็ ไปเยี่ยมสามีนะคะพี่คำนวณเป็นเพื่อนกับสามีนะคะ ก็ไปเห็นอ่าลุงกับสามีเนี่ยขายต้นไม้อยู่ ก็ พูดค่ะพูดถึงความสวยงามของยูนิไลฟ์ให้ฟังพูดถึงปุ๋ยยูนิคสามจุดเก้าหกให้ฟังแล้วก็ชวนเข้าเป็นสมาชิกถามว่าชั่วโมงนั้นน่ะลุงคิดยังไงค่ะ ลุงไม่ชอบค่ะธุรกิจขายตรงเพราะลุงไม่เคยทำแล้วก็ไม่เคยไม่เคยอยากจะเข้ามาสัมผัสหรือรู้จัก แต่ด้วยที่ว่าอยากให้สามีเนี่ยมีเพื่อนคุยอ่าได้ไปกินกาแฟกับเพื่อนได้รู้จักคนนู้นคนนั้นคนนี้แล้วให้แกกระปี้กระเป๋าขึ้นมาค่ะก็ เลยเอาแกสมัครบอกสมัครเลยสมัครเลยอ่าเขาก็สมัคร แกก็ มา center กับพี่คำนวณอยู่ครั้งสองครั้งใช่ไหมคะก็คงจะไม่ไหวค่ะไม่ไหวก็ไม่มา แต่ด้วยที่พี่คำนวณเนี่ยค่ะ ไม่ละความพยายาม ก็ ไม่ได้สามีก็เอาพ่อลุงมาแทนแล้วกันเอาพ่อลุงมาเรียนรู้แทนก็ชวนเข้า center ถามว่าสามีให้มาไหมให้มาค่ะให้มาอ่ะไปไม่อยากขัดใจเพื่อนค่ะเราก็มาเรียน ระหว่างที่เรียนที่ center นะคะ บอกตรงๆมันมีความสุขมันสนุกมันได้ความรู้อุ้ยมั่นใจค่ะทำได้แน่ค่ะมั่นใจเลยค่ะว่าลุงทำได้แน่แต่พอลุงกลับไปบ้านตอนนั้นสามียังไม่เปิดใจนะคะ อย่าไปทำเลยแม่ ต้นไม้นี่แหละขายได้ดีอยู่แล้ว ขายตรงมามันไม่มีอะไรดีหรอกมันหลอกค่ะ อ่ะเราก็เริ่มห่อเหี่ยวแล้ว มันจะได้จริงไม่จริงว่าใช่ไหม พี่คำนวณไม่ละความพยายามค่ะไปอีกไปพูดถึงความสวยงามพาเข้า center พาเข้าแคมป์ ก็หลายๆแคมป์หลายๆ center แล้วก็ พอตอนเข้าพอตอนเข้าไปเนี่ย พอตอนเข้าไปนะคะมันมีพลังมีพลังบวกโหมันมันได้อารมณ์มันอยากทำงาน เราทำได้แน่แต่พอกลับมาบ้านอารมณ์เราก็แย่เหมือนเดิมค่ะก็ก็ทำไม่ได้ค่ะจนครั้งสุดท้ายเนี่ยค่ะก็ไปเข้าแคมป์ที่บึงฉวาก เข้าแคมป์ที่บึงฉวาก ลุงก็ความรู้ได้ความสุขแล้วก็ได้รู้จักเพื่อนอ่าต่างจังหวัดแล้วก็ อ่าสายงานที่เป็น sideline กันค่ะ ก็ได้มีโอกาสคุยกับพี่จุก ได้มีโอกาสคุยกับพี่จุก หลายๆเรื่องนะคะพี่จุกก็มีอยู่ประโยคนึงพี่จุกบอกมาว่า ลุง อย่ากลัวคำปฏิเสธ ถ้าลุงเข้าไปอ่ะลุงจะมีได้กับไม่ได้แต่ถ้าลุงไม่เข้าไปเนี่ย มันไม่ได้อย่างเดียวเลยนะ ลุงมีความฝันไหมมีค่ะ ลุงโฟกัสไปเลยว่า ทำให้ใครทำเพื่อใครค่ะลุงก็กลับมาบ้านค่ะกลับมาบ้าน ก็มาถามตัวเองมาคุ้นคิดกับประโยคคำที่พี่จุกบอกมานะคะว่าเออถ้าเรา กลัวคำปฏิเสธ แล้วลูกเราเนี่ยเราไม่กลัวลูกเราอดตายเหรอ ถ้าเรากลัวลูกเราอดตายเราต้องไม่กลัวคำปฏิเสธค่ะด้วยที่ว่าลูกมีเป้าหมายอยู่แล้วค่ะมีเป้าหมายอยู่แล้วก็ ร้านเจษฎาการเกษตรคือเจ๊ยุภากระเวกค่ะลูกก็ตัดสินใจเข้าไปหาเลยนะคะเข้าไปหาท่าน ซึ่งท่านมีความเมตตากับลุง เป็นทุนเดิมอยู่แล้วค่ะเมตตา ท่านก็เปิดโอกาสค่ะเปิดโอกาสเข้ามาสู่ครอบครัวยูนิไลฟ์แล้วก็ ตอนนั้นก็ให้เอาอ่าผลิตภัณฑ์แล้วก็ปุ๋ยยูนิคไปวางเป็นบางส่วนค่ะ อ่าก็แต่ลุงเองก็ติดตามมาอยู่ประมาณปีกว่าๆตอนนี้ เจ๊ยุภาเปิดเป็นศูนย์ศรีประจันแล้วค่ะขอเสียงปรบมือให้ท่านหน่อยค่ะ ค่ะ ถามว่าสามีของลุงอ่ะเปิดใจหรือยัง เปิดใจไหม ค่ะ